สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ control Keyboard นะครับทำให้ Keyboard หายไป ไปเปิด Xcode ขึ้นมาครับ แล้วก็ create new Xcode project นะครับ ไปที่ Single View Application แล้วก็ตั้งชื่อว่า Keyboard วางไว้ใน Desktop ครับ เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็น trick ที่ถ้าเรามี text field เดี๋ยวผมลองใส่ text field เข้าไปนะครับ text field อย่างนี้ นี่นะครับ พินมันไว้ บนซ้ายขวาห่างสัก 20 นี่ 0 0 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เป็น 30 นี่แล้วก็ให้อยู่ตรงกลาง ลองรันดูครับ นี่ครับพอมันขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมี Keyboard ขึ้นมา คลิกเมาส์เข้าไปจะมี Keyboard ขึ้นมานะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นเนี่ยก็ ให้ไปที่ตัว Simulator ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Hardware แล้วก็ Keyboard นะครับ แล้วก็ไป Toggle Software Keyboard ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะกด Command K ก็ได้ครับตัวนี้เห็นไหมครับ จะทำให้มันขึ้นมา เนี่ยครับ ลองพิมพ์ดูสมมุติเรา กด test นะครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรามีข้อความอะไรอยู่หลัง Keyboard เนี่ย มันจะมองไม่เห็น เห็นไหมครับ กดอะไรมันก็ไม่ลงนะครับ ไม่หาย มันต้องไป toggle Keyboard วิธีทำง่ายๆก็แบบนี้ เราไปที่ viewcontroller.swift นะครับ แล้วก็ไป override ฟังก์ชันนี้ touch began นี่นะครับ ตัวนี้แล้วก็ touches set UI touch ตัวนี้นะครับ with event นี่แหละครับ ตัวนี้ให้จำไว้เลย เอาตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ทำแค่นี้เอง คือเวลาที่ user ไปจิ้มที่หรือไปคลิก คือไป touch ที่ตรงไหนที่ไม่ใช่ Keyboard ใช่ไหมครับ เราก็จะให้ self view นะครับ self view แล้วก็ end editing false เลยครับ เป็น true จบแล้วง่ายๆบรรทัดเดียว ลองรันดูนะครับ นี่ครับผมลองกดขึ้นมานะครับ กดเสร็จ เรากดไปที่ไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วหายไปแล้วเห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ กดตรงนี้ก็ขึ้นมาอีก นะกด return ไม่มีผลนะครับ คราวนี้อีกวิธีหนึ่งคือ ถ้าเราจะให้มันกด return แล้วมันหายลงไปนะครับ หรือว่าจะกด ปุ่ม enter แล้วหายไปเนี่ย เรา ต้องไป นี่ครับ ใช้ฟังก์ชันนี้ พิมพ์คำว่าฟังก์ชัน text field should return ตัวนี้นะครับจำไว้เลยครับ พารามิเตอร์เป็น text field นี่นะครับ แล้วก็ UI text field return เป็น boolean นะครับ แบบนี้ เราก็ให้ text field dot resize first responder ตัวนี้ นะครับ แค่นี้ UI text field ตัว F ตัวใหญ่ นะครับ resize first responder แล้วก็ return true ไป นี่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ แต่มันจะยังทำงานไม่ได้นะครับ ผมลองรันให้ดู กดขึ้นมา กด return นะก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า เราต้อง อ้างอิงโปรโตคอลตัวนี้นะครับ ต้องใช้โปรโตคอลตัวนี้ UI text field delegate นี่ แล้วก็ตรง view did load เนี่ย ถ้าเราจะใช้กับ text field ตัวไหน เราต้อง delegate ให้มันนะครับ ก็ต้องบอกว่า self นะครับ โทษทีครับ ยังไม่ได้สร้าง outlet ให้มัน ต้องไปที่ main storyboard ก่อน แล้วก็ไปกดที่นี่นะครับสองห่วงเนี่ย แล้วก็ ไปที่ text field ของเรานะครับ กด Ctrl ค้างไว้ ลากมา เอามาวางตรงนี้ เป็น outlet นะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ผมตั้งชื่อว่า input txt นี่แค่นี้ครับ จากนั้น เราก็ไปที่ view controller Swift เหมือนเดิม ตรงนี้ view did load นะครับ ก็บอกว่า self input txt เนี่ยครับ outlet ที่เราเพิ่งทำใน text field ตัวนั้นนะครับ delegate เท่ากับ self บอกให้มันรู้ เสร็จแล้ว ลองรันดูนะครับ คราวนี้ฟังก์ชัน text field should return ก็จะทำงานละ ไปที่ตรงนี้นะครับ กดอะไรก็ได้ แล้วก็กด return เห็นไหมครับ หายไปละ Keyboard หรือว่าจะใช้ Keyboard พิมพ์ก็ได้ อันนี้ผมใช้ Keyboard พิมพ์อยู่นะครับ hello แล้วผมก็กด enter ก็หายไป โอเคนะครับ วิธีนี้สามารถเอาไปใช้ได้เป็น trick เล็กๆน้อยๆ วันนี้พอแค่นี้นะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itecsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itecsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ